Hi, my name is เจี๊ยบ 안녕 ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ จริงๆ ไม่ใช่สีแดงนะคะ เป็นสีส้ม เป็นลิปสติกที่พี่ซื้อมาจากเมืองไทยนะ เอ๊ะทำไมพี่เจี๊ยบต้องซื้อมาจากเมืองไทย เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยแถวๆที่พี่อยู่นะคะ เขาจะมีแต่สีโทนสีชมพูกับสีน้ำตาลขายค่ะ สีน้ำตาลหาซื้อที่นี่ได้ แต่สีส้มหาซื้อยากมาก หรือถ้าเป็นส้มก็จะเป็นส้มของฝรั่ง คือเหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวนะคะ เราใช้แล้วน่าจะลอยไม่สวยเลยนะ ก็ลงแช่น้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำมันเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อลงไปด้วยนะคะ เพราะเราทำงานเดินเยอะเนาะ ก็แฮปปี้มากเลยในการที่แช่น้ำอุ่นแต่ละครั้งนะคะไหลมาเก็บแอปเปิลค่ะ เพราะว่าเริ่มร่วงแล้วนะ เป็นแอปเปิลที่พี่ได้จากของขวัญวันเกิดของตัวเองนะคะ ครอบครัวถามว่าวันเกิดเธอเธออยากได้อะไร พี่ก็เลยบอกว่าเธอซื้อ Pink Lady มาให้ฉันละกันต้นแอปเปิลนะจ๊ะ แล้วก็ต้นสาลี่ด้วยนะ แล้วก็ต้นมะเดื่อ วันเกิดวันหนึ่งนะคะ ลูกชายก็ซื้อต้นบลูเบอรี่มาให้นะคะ ซัมเมอร์ที่ผ่านมาพี่เจี๊ยบก็ได้กินไปแล้วนะคะ 10 ลูก ลูกบลูเบอรี่ลูกเล็กๆอะนะคะ แต่พี่ก็เหลือทิ้งไว้ให้มันติดต้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขายังเขียวมากอะนะคะ ที่มันเขียวเนี่ยเพราะมันไม่โดนแดดค่ะ ต้นมะเดื่อมันคลุมบังไปหมดเลย มะเดื่อนี้พี่ก็ชอบมากเลยนะ แต่ตั้งแต่ปลูกมาน่าจะ 7-8 ปีแล้วล่ะ ยังไม่ได้กินเลยนะคะ แล้วก็มาปลูกต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็คือซื้อมาทำกับข้าวนี่แหละ แล้วก็เหลือรากมันไว้ ปกติก็จะแช่ไว้ในแก้วน้ำนะ แล้วมันก็จะงอกมาใหม่ แต่วันนี้คิดยังไงไม่รู้ค่ะ ไหนจะลองมาปลูกต้นหอมดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆพี่เจี๊ยบก็ชอบปลูกพงปลูกผักนะคะ แต่อยู่เมืองนอกเนี่ยมันต้องใช้เวลานานไงในการปลูก เพราะมันต้องเริ่มตั้งแต่กุมภาใช่ปะ ก็จะสิ้นสุดก็นู่นสิงหาไม่มีเวลาค่ะบางที แล้วก็อันนี้เอาให้กระต่ายนะคะ มาหั่นบรอกโคลีเพราะว่าอยากที่จะกินผัดซีอิ๊วค่ะ แล้วก็หั่นกะหล่ำปีเก็บเอาไว้นะคะ ถ้าจะใช้ก็เอาออกมาแล้วก็ล้างน้ำนะคะ คือบางทีแบบไม่มีอะไรจะห่อไปกินที่ทำงานนะคะ ก็ผัดกะหล่ำปีห่อไปค่ะ ต้นหอมก็หั่นเก็บไว้ในกล่องนะจ๊ะ แล้วไปได้น้ำมันหมูมา เอ้ย ไปได้ไขมันหมูมาค่ะ ก็เลยจะลองมาเจียวทำน้ำมันหมูกินเองนะคะ ไม่เคยทำเลยนะ อันนี้เป็นหนแรกนะคะ ซึ่งมันก็ได้น้ำมันหมูไม่เยอะนะ เนี่ยเห็นไหมได้แค่นี้ค่ะ ระหว่างนั้นก็ได้กากหมูมา พี่เจี๊ยบก็ทำกับข้าวไปกินกากหมูไปค่ะ แล้วก็เป็นเมนูใหม่ที่พี่เจี๊ยบคิดขึ้นเองนะคะ เป็นกระเทียมกับตะไคร้นะคะ เอามาผัดใส่หมูนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ที่เห็นๆเนี่ยไม่ใช่ดินโคลนที่ไหนนะคะ แต่เป็นกะปินะคะ เป็นเมนูคิดขึ้นเองนะคะ ก็เอากะปิใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ คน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 โคเลโคเลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ระหว่างนั้นก็เคี้ยวกากหมูไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยนะคะ ไม่อ้วนได้ยังไงนะ แล้วก็ใส่ซอสหอยแค่นั้นเองค่ะ อยากจะบอกว่าต้นหอมด้วยค่ะ อร่อยมากเมนูนี้ เดี๋ยวจะทำซ้ำอีกนะคะ คืออร่อยอะ มันได้ใจนะ มันทำกินเองง่ายๆ แล้วก็เมนูต่อไปที่อยากจะกินก็คือผัดซีอิ๊วนะคะ ก็ใช้บรอกโคลีแทนคะน้านะคะ เพราะไม่มีคะน้า แต่ว่าผัดหมูผัดเส้นแล้วก็ผัดผักแยกกันนะคะ เพราะว่ากระทะใบเล็กนะ แต่พอทำออกมาจริงๆแล้วอะมันก็ไม่เหมือนกับผัดซีอิ๊วนะคะ มันก็เหมือนผัดหมี่ซะมากกว่านะ พี่เจี๊ยบอยากจะบอกว่าพี่เจี๊ยบอยู่เมืองนอกนะคะ พี่จะมีอะไรในการที่จะใช้ปรุงอาหารหรือทำอาหารนะคะ พี่เจี๊ยบก็ใช้นะคะ จะไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปรุงหรือผักที่จะต้องถูกต้องตามสูตรของอาหารไทยแท้ๆ ไม่ใช่ว่าไม่ให้การเคารพในการทำอาหารไทยนะ แต่เป็นเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกไง ใครอยู่เมืองนอกจะเข้าใจนะคะ ว่าบางทีอะเราอยากจะใช้นะผักตัวนั้นหรือว่าเครื่องปรุงตัวนั้นอะแต่มันไม่มีขายที่นี่ไง เราอยากกินอาหารไทย เราก็จำเป็นที่จะต้องยอมประยุกต์เพื่อที่จะได้กินอาหารไทย ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ดุยดุยค่ะ